ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรสาขาร้องกวาง ปัจจุบันมีนายไพรันพินโยดำรงตำแหน่งผู้จัดการสาขาร้องกวาง โดยมีวิสัยทัศน์สนับสนุนสินเชื่อเพื่อพัฒนาชนบท พันธกิจของธกส.สาขาร้องกวาง 1. ให้บริการทางการเงินครบวงจรและทันสมัยแก่ภาคชนบท 2. สนับสนุนเงินทุนควบคู่กับการให้ความรู้เทคโนโลยีและนวัตกรรม 3. ส่งเสริมการบริหารกิจกรรมทางเศรษฐกิจของชุมชน ธกส.สาขาร้องกวางมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้การบริการแก่ลูกค้าให้ได้รับความสะดวกรวดเร็ว และเป็นมาตรฐานในการให้บริการ 2. พัฒนาและยกระดับการให้บริการเพื่อความสะดวกแก่ลูกค้าและประชาชนทั่วไป 3. เพื่อประเมินผลการดำเนินการของธนาคารนำไปสู่การพัฒนาปรับปรุงการให้บริการที่ดียิ่งขึ้น ธกส.สาขาร้องกวาง ได้ดำเนินการตามเกณฑ์ด้านกายภาพทั้ง 14 ข้อ มีพื้นที่สีเขียวสาธารณะ สร้างความร่มรื่นรอบบริเวณสำนักงานสาขา มีการจัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของลูกค้าที่มาใช้บริการ และสถานที่ทำการมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์ ผู้สูงอายุ รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวก หรือบริการที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ มีกิจกรรมการคัดแยกขยะในหน่วยงาน และดำเนินการตามแนวทางลดขยะให้เป็นศูนย์ ทั้ง Reduce Reuse และ Recycle โดยพนักงานและลูกค้าผู้ใช้บริการ ร่วมกันจัดการขยะอย่างยั่งยืน มีการสนับสนุนการจัดซื้อจัดจ้างผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยมีประกาศนโยบายสิ่งแวดล้อมให้พนักงานทราบและถือปฏิบัติ มีการส่งเสริมให้ปฏิบัติ และบันทึกระบบโครงการธนาคารอย่างต่อเนื่อง ด้านการบริการ จัดให้มีระบบ e-service ที่สามารถให้บริการตามภารกิจของหน่วยงานได้ ด้วยการยื่นคำขอผ่านแบบฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ มีกระบวนการให้บริการแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ เช่น แอปพลิเคชัน BAAC Mobile ธกส.สาขาร้องกวาง มีช่องทางการให้บริการผ่านหน้าเคาน์เตอร์ มีบริการออนไลน์แอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ มีระบบจองคิวออนไลน์ AQ มีบริการผ่านตู้ ATM ตลอด 24 ชั่วโมง มีบริการเชิงรุกคือ ออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ทุกเดือน ในวันอังคาร วันพุธ และวันพฤหัสบดี มีบริการนอกสถานที่กรณีพิเศษสำหรับกลุ่มลูกค้าเปราะบาง มีการประชุมลูกค้าในพื้นที่เพื่อให้เข้าถึงการบริการได้อย่างรวดเร็ว มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การใช้องค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหาในการปฏิบัติงาน เพื่อออกแบบหรือสร้างนวัตกรรมในการให้บริการ มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงานและการปรับปรุงงาน ร่วมกันทบทวนระบบงานเพื่อออกแบบในการให้บริการอย่างสม่ำเสมอ และมีระบบสารสนเทศของการจัดการความรู้ เพื่อให้บุคลากรสามารถเข้าถึงได้ มีการนำกระบวนงานที่ถูกออกแบบใหม่ ในการให้บริการที่เกิดจากการแลกเปลี่ยนเรียนรู้มาใช้จริง จนเกิดผลการพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรม ด้านเทคโนโลยี ธกส.สาขาร้องกวาง ได้คิดค้นและแสวงหาวิธีการ หรือแนวทางใหม่ๆ ให้เลือกใช้งานโมบายแอปพลิเคชัน เช่น การให้บริการชำระหนี้ผ่านโมบายแอปพลิเคชัน โดยการสแกน QR Code ที่รองรับทุกธนาคาร มีการเชื่อมโยงข้อมูล แสดงความประสงค์ขอเข้าร่วมมาตรการพักชำระหนี้ ให้กับลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายรัฐบาล มีการจัดทำโครงการให้บริการนอกสถานที่ ด้วยอุปกรณ์พกพาเคลื่อนที่ Smart Teller Device เพื่อพัฒนาระบบงาน เพื่อเชื่อมต่อระบบธนาคาร และให้บริการลูกค้าได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง ความภาคภูมิใจของธกส.สาขาร้องกวาง ได้รับรางวัลสถานประกอบการต้นแบบดีเด่น ด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานระดับจังหวัด ประจำปี 2566 และ 2567 จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ธกส.สาขาร้องกวาง มุ่งมั่นที่จะพัฒนาเพื่อให้ก้าวไปสู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก ปี 2568